ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามต่องวดปู่กุดใหญ่เนาะค่ะ ค่ะมานำนำหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดฝากพี่น้องเนาะค่ะ เลขปู่นี่มันเข้าตรงเลขหลักสามตัวเนาะค่ะ ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเลขหลักของปู่มันก็เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอร์ก็สิพาเข้าไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เลย
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการครับปู่
เจริญพร
ค่ะ อันนี้ของ งวดที่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอามาจึงให้เบิ่งก่อนพี่น้อง
หมดที่แล้ว คือเขาเบิ่งแน่น
ค่ะ ตัวระวังนี่ปู่ก็บอกอยู่ค่ะเจ็ดกับเก้ามันอาจสิเป็นตัวเดียวกันเจ็ดกับหกเอ้ยเจ็ดเก้าเจ็ดหกนะคะพี่น้องค่ะ
อืม นี่
แต่ว่าเลขสามตัวปู่ก็เข้าอยู่พี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อห้าหกเจ็ด หกเจ็ดเก้าเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ ปู่ก็ว่าเฮาเอาดึงคู่ออกไปพิษค่ะพี่น้อง
อ่า
ค่ะ แต่ว่าเจ็ดเก้าหันปู่ก็ว่าระวังหัวระวังหางมันเด้อว่าซั่นค่ะ
อ่า เออแต่ว่าเลขซุ่มนี่ก็แนมเอาเลขซุ่มนี่ก็แนมเอาอืม
ค่ะเลขสามตัวแนมเอาปู่ว่าเนาะค่ะ ค่ะเริ่มสิมาทายทำดูก็เริ่มสิจับจุดเลขปู่ได้แล้วค่ะพี่น้องวันนี้เฮา ซอยกันแนมเด้อค่ะพี่น้องวันนี้
อืมแนมเบิ่งเอา มาไปกระจัด เอามาอีกแล้วสามเก้าเก้าสาม
อ่า มาอีกแล้วบ่ปู่
<laughs> คือมาดูเถอะ
อืม
โอ้ยเอาไปลอตเตอรี่ไปซะก่อน
ค่ะ
ซีมซีมดูก่อน
อืม
อืม มาตัวนี้ตัวนี้มันกลับมา เจ็ดนี่ เจ็ด
ปู่ก็คำนวณให้เบิ่งสดๆร้อนๆเลยเด้อเนี่ย
อ่าสดสดเลย นะ มันก็เลขซุ่มเก่ามาเนาะ นี่ไหม
ครับผมปู่
เลขซุ่มมันดังมา เก่าไหม มาแม่เลขไหมสามหนึ่งนี่บ่ต้องมามาดูเต็มบ่ทันออกจักเที่ย
ครับ ครับผม
อืมสามหนึ่ง เลข มา แปดหนึ่ง สองเก้า
เอาเงินให้เอื้อยเพิ่นแล้วก็ส่งที่อยู่ให้เพิ่น
อืม นี่ละ รุ่นนี้ละ อืม ตัวกันก็ เอาสามตัวนี้ไปซะก่อน เออครับซุ่มนี่ เพราะวันบ่ทันลงสูตร กูว่าสิมาหนึ่งนี่เรียกว่า
บ่เป็นคู่แต่ว่าเอาสามตัวปู
ตัวนี้ไหม
โอ้โอ้ปูครับครับ
อืม มันก็อยู่ในนี่ละปลูกเอาออกมาจากนี่เท่านั้น นี่
ครับผม
นี่ก็เบิ่งตัวอย่างมันซุ่มเก่านี่ไว้
อ๋อ
ซุ่มมันเขามันหยังนะ
ครับผม
แนมแนมเบิ่ง
เนี่ยมังนะปูเนาะ
อ่าสไตล์เก่ามัน
ไปก็
เป็นจั่งซั่นล่ะอืม
อืม ปูก็จับคู่ให้อยู่ สิบเจ็ดแปดหนึ่ง สองเก้าปู สองเก้า
หนึ่งกับสองวิ่ง
หนึ่งกับสองวิ่งอ๋อ
เมาดิบัด
หนึ่งกับสองวิ่งเลขวิ่งอย่างเลขวิ่งเลยครับวิ่งบนล่างเลยครับ
วิ่ง สอง
ครับเนาะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่งสักก่อน
ลองเบิ่งก็ต้องปูว่า
อืม เทียบเคียงกับหมู่ มันเข้าหมู่วะ กูวานบ่เหลือละสูตรของกู
วิ่งหนึ่งกับสองเด้อพี่น้องเด้อเอฟ
อืม
ซี ทุกท่านนะครับเนาะ
อืม
ชัดเจนเนาะเลขเลขสามตัวก็จับเอาครับ
อืม สามตัวซุ่มนี่ละมากรักได้ก็เอาแต่ว่าปูเน้นไว้หนึ่งกับสอง
อ๋อ
อืมกันมากกับสี่สองเก้าก็ได้
ครับผม
อ่า สี่สองเก้าสองแปดก็ได้สามเก้าก็มาอยู่นี่
อ๋อ ครับผม
เออ
อ๋อ
นี่นี่สั่น
ครับ
แต่ว่าตัวนี้ปูก็ตัดเขาเทียมมาดูอยู่นี่แต่ยังบ่เอาเขาหนึ่งสาม
โอ้ ครับผม
โอ้ยมันบอกเทียมไหม
มามาดูแต่ว่าออกนะปูเนาะ
อืมแม่นอยู่ หนึ่งเก้านี่ก็มาได้คือกัน หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งมันสิร้อยดังอยู่บัดเนาะ
<laughs> บ่แน่ล่ะปู
เลขล่างเนาะ
ร้อยหลังได้เด้อปูบ่แน่นอนเด้
อืม
บ่แน่นอนครับเด้อ
เอาเอาไป เอฟซีเขาฟัง
ครับผม
อืม
เลขสามตัวก็มีแปดหกเจ็ดเก้าเจ็ด
อืม
เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
นะหนึ่งเก้าสาม
อืม
สองศูนย์ห้าสามหนึ่งเจ็ด สี่สองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ห้าสามหนึ่งหกสี่สามเจ็ดห้าห้าพี่น้อง
อ่าเลขเบิ้ลมีห้าห้า
อ่าเลขเด่นมีห้าห้าครับแต่ว่ามันวิ่ง
อืม หนึ่งกับสอง
หนึ่ง กับสองครับวิ่งเลขวิ่งวิ่ง
อืม
มักเมื่อยมักแลนะพี่น้องเนาะ
อ่า
ชัดเจนนี่นะพี่น้องตัวหนังสือใหญ่อยู่
ลองเบิ่งกัน หาไปใส่หลักมัน หนึ่งกับสอง
ครับผม
อืม นี่เท่านี้
ค่ะ อันนี้เฮาออกมาจากเลขสี่ทิศเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะเลข
กับทางเลขนี่ละทางเลขคำนวณกับนี่ละ
ค่ะ ค่ะ เลขคำนวณกับเลขสี่ชุด
อืม
เลขสี่ทิศค่ะ
มันชนกัน ก็ชนกันอยู่นี่
ค่ะ
นี่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
นี่เห็นบ่ล่ะ
อืม
นี่เด้นี่ นี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็เอา
อื
<laughs> กันว่ามันบอกดู
ม
ศูนย์มันบ่หนีแล้วบ่รอดสิมา
อืม
เอ่อซ้ำตัวห้าสามหนึ่งก็สิบ่อันตรายคืองวดก่อนบ่ฮือปู่
จักแล้ว
ห้าสามเนาะ
อืมลงไว้เขาเบิ่งก็ได้ เอฟ ซีอะไรวะ
ค่ะ แล้วก็
เขาเจ้าเห็นอยู่ดอก
แล้วก็สี่สองเก้าค่ะ พี่น้องค่ะ อันตำแหน่งที่มันเคยมาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
ตำแหน่งที่เคยมาของงวดที่แล้วก็สิเป็น สี่สองเก้า ห้าสามหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องแอดสิเอายึดตำแหน่งที่ปู่เคยเขียนลงแล้วมันมาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับเลขสี่ทิศก็สิมีเจ็ดหนึ่งสองแปดศูนย์สี่สามเก้าค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับผู้เมื่อมักเมื่อยมักแล่นก็สิเป็นวิ่ง หนึ่งกับสองเนาะค่ะระหว่างหนึ่งกับสองตัวใดมาแห้งก็กันค่ะปู่คะ
อืม
หนึ่งหนึ่งมาแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
หนึ่งมาแห้งปู่ก็เลยจับเป็นหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสองเก้า
อืม นี่ล่ะ
ค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะสามคู่นี้เน้นนักจะคู่ในปู่มีมีตัวใดมักพิเศษบ่ค่ะปู่ค่ะ
สามตัวนี่บ่
ค่ะสามคู่นี่
ก็
ชอบส่วนตัวปู
ชอบส่วนตัว
ครับผม
ก็เอาสิบเจ็ดสองเก้า
อืม
นี่ละ
สิบเจ็ดสองเก้า
อืมสิบเจ็ดกับสองเก้านะคะ อ่า
อืม
สิบเจ็ดสองเก้า
เขาก็เบิ่งอันอันเก่ามันก็ได้มันคือเขาช่องใดกับใดนี่ที่มันเคยเขามาเก่ามันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อันเอามาเปรียบเทียบให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะปู่เนาะ
อ่าอ่าเทียบเคียงเบิ่งเออ อ่าเทียบเคียงดู อืมนี่ละมันก็ออกบ่ไกลกันดอก
ค่ะ
เอาก็เทียบเคียงเบิ่งกับอันเก่ามัน
ค่ะ
อันเก่ากับเขาอยู่แต่ว่าเราจับผิด
ค่ะ
จับผิดจับผิด
ค่ะ
เขาบ่ดี
อืม
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่เน้น
ค่ะ เน้นเอาให้ปู่เน้นให้
อ่าอ่าเน้นนี่ละใช่ละสองเขาดิ
อืม
น้ำพ่อใหญ่อยู่
สอนนั่น อืมเพิ่นเขียนก่อน
พ่อใหญ่แล้วไปพ่อใหญ่
อืม
เออ
ให้ปู่เน้นให้ค่ะ พี่น้องค่ะ
อ่าเน้นดูเนาะให้ลูกหลานเขาเบิ่งกะสิ
เพื่อผู้อยาก ค่ะผู้อยากหยิบจับลอตเตอรี่เนาะปู่เนาะ
อ่าเออหยิบจับลอตเตอรี่ก็มักสองก็เอานี่
ค่ะ
มักหนึ่งก็เอานี่นี่นะมันบ่หลายตัวดอกสามตัวนึง
ค่ะ ค่ะนี่ละปู่คน
อืม อืมนั่นละ
พี่น้องคนมักเอาเน้นๆแข็งๆนี่ละ
เออนั่นละ อ่ากันมักสามก็ก็มันใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม
โอ้ผู้จับใส่ตัวนี้
ค่ะ
เออตัวนี้มันมาตัวนี้
ค่ะ มันมาข้องเก่าได้เนาะปู่เนาะอืม
เออมาข้องเก่าซุ่มเลขซุ่มเก่าเขาอันอันอันมา มันออกมาเมดบันแต่ว่าสิบอกแปลไม่ว่าสินี่บัน
ค่ะ
บ่ทันได้สรุปได้
อืม
ฟังหาเสียงมันก่อน
ค่ะ
ตัวนี้ก็ดังอยู่ที่ว่าหันว่าล่ะ
ค่ะ
ตัวนี้มู่นี่
ค่ะ
มู่นี่ ตัวนี้ก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
เนาะ
นั่นปู่
ตัวนี้ก็ออกมาแล้ว
ค่ะ
มันจั่วนี่
ฮะเออปู่มักปู่มักคู่สุดท้ายนี่บ่ค่ะ
มันบ่แน่แล้วเนาะเอากันไว้ให้
ค่ะ
เอฟ ซี เขาซะ
ค่ะ โอ้
ห้าห้านี่เนาะห้าผู้มักเลขเบิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ เอาเจ็ดคือบอกมานำ
สามตัวบ่
ค่ะ
เจ็ดห้าห้าตัวกัน
แม่นปู่อืม
กันมาเลยปู่
อืม
ตัวกัน
เออสุดยอดเลยปู่
นั่นละตัวนี้ละมันตัวเต็งวันนี้ <laughs> ระวังนะปู่
ตัวกัน ระวัง ระวัง
ค่ะ
เออนั่น
อืม
เอฟ ซี เขาเข้าใจ
ค่ะ
เนี่ยระวังตัวกัน
ค่ะ
ชัดเจนไป
อ่าระวังตัวกันนะคะพี่น้องเด้อได้ทั้งสามตัวสองตัวค่ะพี่น้อง
อืม อืม
ค่ะตัว
ลองเบิ้ง
ค่ะ
อืม
เจ็ดห้าห้าค่ะพี่น้องตัวละ
เอา ถูกบ่ล่ะ
เจ็ดห้าห้าเนาะโอ
ค่ะ
อืมปูมักอยู่ดิ้
ระวังแต่ว่าระวังให้สามตัวเนาะ
ค่ะ
ปูมักอยู่
ค่ะ
ไม่พอนเนาะ
ห้าห้าห้าเจ็ดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มันบอกหกเจ็ดแล้วมันสิมาหาหาบ่ยาวๆเนาะ
ค่ะอืมก็บ่แน่นอนเนาะปู่เนาะของบ่มีห่างเนาะปู่
มันใกล้เคียงกันอืมอืม อืมมันออกมาเลยเนาะ
ค่ะของบ่มีห่างมันหมุนไปได้ทั่ว
คนหนึ่งถือเบิ่นบ่สู้นี่บ่มีเนาะ
ค่ะ
ถือเบิ่นมาเบิ่นนี่
มีแต่เบิ่นสี่ห้าห้าปู่อืม
โอ้นี่ดิเบิ่นคือกันตัวนี้มันบ่ทันมาแม่
ค่ะ โอ้เหลือเบิ่นนะคะในมาปู่
อืม
อืม
ค่ะ
มันบ่ออกใต้ตัวนี้ตัวนี้
อืมค่ะ
ว่างานมันว่า
แม่น
นั่น
มาถึงหกเจ็ดมันมีอยู่สองตำแหน่งปู่หกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ด
อืม ตัวนี้ก็มีอีกนี่เนาะ
ค่ะแม่น
โอ้มันสลับกันอยู่นี่โอ้สังเกตเบิ่งได้นี่
ค่ะมันสลับอยู่
เอฟ ซี ก็เบิ่ง
ค่ะ
กันตัวใดมันใกล้เคียงกันนี่นี่
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
อืม
ค่ะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
สามก็มาดูมาหลายตัวอยู่ในเนาะสามเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมมาหลายอยู่นี่
ค่ะ ค่ะปู่คะวันนี้ก็สิได้
เอา เออเออเออ
ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ
เอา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 เจริญพรอ่ะ เอฟซี เออ
ค่ะเรื่องค่ะเอาน้ำถวายปู่น้
ฝาก
โอ้น้ำครับ
ำค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เขาให้โชคให้มัน
ค่ะน้ำมาถวายปู่น้ำค่ะ
โชคโชคหมานหมานคือมาสามหนึ่งมือนี่
อัน
แยก
แบ่งแบ่งสาขาปู่
อ๋อแบ่งแบ่งสาขา
ค่ะมาไทย
เออ
สามสี่ช่องนี่ก็หอยลงเป็นสิบผู้นี้ปู่ทีมงาน
เออ เออ บ้านจังได้ร่วมพ้น
ค่ะ
ครับ
มากาวไปแล้วบ่
เอาละ
ค่ะ
เออเอาเอา
ครับ
ค่ะค่ะปู่คะสาธุค่ะ
เจริญเจริญเออสาธุ
ครับผม
เออ รวยรวยเฮงเฮงลูก
สาธ
ปังปังปัง
ุ
ดังน้ำของกระเทียเลยนะ
เฮ้ย
ค่ะ
อืม เอฟ ซี ได้